บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษาค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และเช่นเคยค่ะ ที่จะได้รับเชิญนะคะ จากผู้ที่มีความรู้นะคะ ในด้านสุขภาพจิตมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ คุณคฑาวุธ พันธชาติค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าการนอนไม่หลับครับผมอาการนอนไม่หลับและโรคนอนไม่หลับ
ค่ะ
คืออาการนอนไม่หลับเนี่ยครับก็ถือปกติแล้วถือเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่คนเราจะมีอาการนอนไม่หลับได้นะครับบางคนก็จะเกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวในชีวิตแต่บางคนอ่าบางคนอาการนอนไม่หลับก็อ่าจะมีอาการที่รุนแรงและยาวนานจนถึงขั้นเป็นโรคที่นอนไม่หลับได้นะครับเนาะซึ่งมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อพูดถึงโรคเอ่อโรคนอนไม่หลับเนี่ยหลายๆคนก็มักคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับความเครียดอ่าการคิดมากอ่าว่าทำไมถึงไม่กล้าที่จะปรึกษาคนใกล้ชิดเพราะว่าตรงเนี้ยบางทีอ่าเขาอาจจะกังวลเนาะว่าอาจจะถูกคนรอบข้างมองว่าเป็นอ่าผิดปกติทางด้านจิตใจหรือโรคทางจิตเวชนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วสาเหตุของโรคนอนไม่หลับน่ะอ่านั่นอ่ามาจากหลายๆสาเหตุนะครับหลายๆอย่างเลย อ่าไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะสาเหตุจากความเครียดเท่านั้นนะครับ
ค่ะ นอนไม่หลับนี่ทรมานนะ
ครับผมมีผลต่อตอนตอนที่เราทำงานกลางวันด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคนเราค่ะ ต้องการนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
โดยปกติทั่วไปนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาในการพักผ่อนหรือการนอนเนี่ยเอ่อแตกต่างกันไปตามอายุนะครับยิ่งอายุมากนะครับความต้องการในการพักผ่อนหรือการนอนก็จะลดลงไปอย่างเช่นว่าเด็กทารกนะครับก็จะใช้ประมาณสิบสองอ่าสิบสองชั่วโมงนะครับอ่าวัยรุ่นก็ประมาณหกถึงสิบชั่วโมง
ค่ะ
อ่าวัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะใช้ประมาณอ่าแปดถึงหกชั่วโมงส่วนวัยชราเนี่ยก็ใช้ประมาณอ่าสี่ถึงหกชั่วโมงครับ
ค่ะ
เอ่อโดยที่กล่าวมานี้หมายถึงว่าเวลานอนนี่คือจะต้องนอนติดกันหรืออย่างน้อยจะต้องเป็นในช่วงเวลาที่เดียวเอ่อช่วงเวลาเดียวกันนะครับถ้านอนกลางวันมาแล้วหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะไม่นับรวมเป็นเวลานอนในตอนนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้านอนมาแล้วลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วกลับไปนอนต่อเราก็จะถือว่าให้นับรวมเป็นในในในช่วงเดียวกันเลย
ค่ะ การนอนไม่หลับเนี่ยมีผลเสียยังไงบ้างคะ
คือตรงนี้อ่าผู้ที่นอนไม่หลับนะครับหรือหลับไม่เพียงพอเนี่ยมักจะมีอาการอ่อนเพลียในตอนกลางวันอย่างที่กล่าวไว้เนาะอ่าสมองจะไม่ปลอดโปร่งมีผลต่ออารมณ์แน่นอนมีอาจจะมีอาการหงุดหงิดบางคนอาจจะง่วงซึมอาจจะหลับมากในตอนกลางวันทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนและการทำงานอ่าจะลดลงด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้อาจจะมีอาการของโรคต่างๆที่เป็นสาเหตุของอาการอ่านอนไม่หลับด้วยนะครับตรงนี้อย่างเช่นว่า อ่าตอนกลางคืนอาจจะนอนกรนเสียงดัง หรือบางคนอาจจะหยุดหายใจเป็นพักๆ หรืออาจจะมีอาการของโรคซึมเศร้า คือรู้สึกซึมเศร้าบางคนนะครับเนาะซึมเศร้าเบื่อหน่ายท้อแท้ บางคนอาจจะมีการหดหู่ หรือไม่ก็อาจจะมีการเบื่ออาหารเบื่อชีวิต อ่าคิดอยากตาย ในบางรายที่ร้ายแรงนะครับ อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงาน อ่าสัมพันธภาพกับคนรอบข้าง บางรายอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ และเมื่อเราได้พักผ่อนเอ่อและเมื่อเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆได้ด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นว่าอาจจะ อ่ามีความเสี่ยงต่อโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ หรือโรคเบาหวานอ่าบางรายอาจจะเป็นอ่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมอ่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอ่าระบบขับถ่ายปัสสาวะอ่ามะเร็งลำไส้ได้นะครับ อาจจะตรงนี้
ค่ะ
ก็อาจจะเอ่อบางทีอาจจะส่งผลกระทบต่อเอ่อร่างกายของเราได้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อ่าบางคนอาจจะทำให้มี อ่าอาจจะทำให้อ้วน เพราะว่าอ่าการที่เราอดนอนมากๆเนี่ยจะทำให้เราหลั่งฮอร์โมนที่กระตุ้นการเจริญเติบโต อ่า ในร่างกายของเราเนาะในการควบคุมสัดส่วนของไขมันต่อกล้ามเนื้อในร่างกายเนี่ยทำให้ตรงนั้นมันลดลงนะครับ
ค่ะ
ทำให้ร่างกายรู้สึกอยากรับประทานอาหารได้มากขึ้นนะตรงนี้สำคัญเลย อ่าบางทีอาจจะทำให้เกิดภูมิต้านทานอ่าขาดภูมิต้านทานนะครับ ส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอก็คือ อ่าสังเกตได้ว่าบางคนจะหน้าตาซีดเซียวอ่าไม่มีน้ำมีนวลหรือบางคนอาจจะเจ็บป่วยง่าย เมื่อเจอเชื้อโรคหรือในไปในพื้นที่ที่อ่ามีผู้คนพลุ่งพล่าน ตรงนั้นอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยจะส่งผลต่อเม็ดเลือดขาวแน่นอน และกลไก อ่าอื่นๆที่ต่อที่ตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับ
ค่ะ
อ่าเสี่ยงทำให้เป็นโรคมะเร็งนะครับ การนอนไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะส่งผลร้ายถึงขั้นเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งได้ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันอ่าในการหลั่งฮอร์โมนเนาะทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนเนื่องจากการอดนอนอ่าและบางทีอาจจะบางอย่างเนี่ยแสง อ่าแสงในกลางคืนเนี่ยอาจทำให้เพิ่มต่อการเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้เหมือนกันอ่าแสงนี่หมายถึงว่าการที่เราเปิดไฟนีออนหรือเปิดไฟนอนเนี่ยนะครับเนาะรวมไปถึงตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความเสี่ยงอันหนึ่งก็คืออาจจะทำให้อ่าความจำของเราลดลง การจากการศึกษานี้พบว่าการพักผ่อนเนี่ยที่ไม่เพียงพอเนี่ยจะส่งผลกระทบอ่าต่อร่างกายจะทำให้ประสิทธิภาพของการจดจำลดลงได้ ดังนั้นนะครับอ่าคนเราเนี่ยปกติควรจะนอนพักผ่อนอย่างน้อยเนาะคืนละเจ็ดชั่วโมงเพื่ออามีสุขภาพที่ดีนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุผลเออไม่ใช่ เป็นผลเสียที่เกิดจาก
ผลเสียที่เกิดขึ้นครับผม
ค่ะ เรามาดูสาเหตุกันบ้างดีกว่าว่าโรคนอนไม่หลับเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไร
อืมสาเหตุของโรคนอนไม่หลับนะครับก็จะแบ่งเป็นอ่าสาเหตุสามสาเหตุใหญ่ๆเนาะก็จะเป็น
ค่ะ
อ่าความผิดปกติในตัวของคนคนนั้นเองอ่าที่สองนะครับเปิดเอ่อเกิดจากความผิดผิดปกติภายนอกอย่างที่สามก็เป็นอาการหนึ่งของโรคทางจิตเวชหรือโรคทางกายนะครับ
ค่ะ
มาพูดถึงอันแรกก่อนอย่างแรกนี่คือเป็นความผิดปกติในตัวของคนคนนั้นอย่างเช่น อาจจะเคยนอนไม่หลับอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วต่อมา อ่า อาจจะกังวลว่าในคืนต่อไปอ่ะจะนอนหลับหรือไม่ ทำให้นอนไม่หลับเลยในคืนนั้น หรือมีอาการนอนไม่หลับ อาจจะมี อ่า มีอาการนอนไม่หลับเกิดขึ้นมาโดยที่หาสาเหตุไม่พบ อาจจะมีสัมพันธ์กับการนอนกรน อาจจะมีความสัมพันธ์นะครับกับการที่เรานอนกรนได้ตรงนี้
ค่ะ
อันที่สองนะครับ เอ่อ เป็นจากความผิดปกติภายนอก ก็อย่างเช่น อ่า การเกิดเรื่องราวที่ทำให้เครียด อ่า สภาพแวดล้อมที่มากระทบเรามากระตุ้นในตัวเรานะครับ อ่า การ อ่า ในการนอนที่ไม่ดีเนาะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติดบางชนิด อย่างเช่นเหล้า บุหรี่ หรือยานอนหลับเป็นต้นนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
อันที่สามนะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งของโรคทางจิตเวชหรือโรคทางกาย ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยก็อย่างเช่นโรควิตกกังวล อ่า โรคซึมเศร้า หรือบางคนที่มี อ่า อาการท้อแท้เบื่อหน่ายชีวิตเบื่ออาหารเนี่ยความจำไม่ค่อยดี ตรงนี้ก็จะมีการ อ่า ความอ่อนเพลียร่วม อ่า ร่วมด้วยนะครับเนาะ ส่วนโรคทางกายเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นบางโรคเนาะ ก็อย่างเช่นโรคถุงลมโป่งพอง หรือโรคสมองเสื่อม ตรงนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งของการนอนไม่หลับด้วยครับผม
ค่ะ แล้วเราสามารถแบ่งประเภทของโรคนอนไม่หลับได้ยังไงบ้างคะ
อืม ครับผม การแบ่งประเภทของโรคนอนไม่หลับนะครับ โดยปกติแล้วจะแบ่งเป็นอยู่สามประเภทใหญ่ๆเนาะ ที่เห็นได้ชัดก็คือการนอนไม่หลับแบบครั้งคราว แล้วก็การนอนไม่หลับแบบระยะ อ่า ต่อเนื่องเนาะ อีกอันก็เป็นการนอนไม่หลับแบบเรื้อรังเลย
ค่ะ
ถ้าแบบครั้งคราวเนี่ย อ่า ลักษณะนี้ก็จะหมายถึงการที่เรานอนไม่หลับเนาะ ติดต่อเป็นเวลาหลายวันแต่ไม่ถึงกับหลายสัปดาห์ อ่า คนไม่น้อยอาจจะเคยประสบปัญหาแบบนี้อยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ อ่า ต่อเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง เช่น อาจจะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว ทะเลาะกับแฟน มีปัญหา อ่า กับเพื่อนร่วมงาน ตรงนี้ก็อาจจะสามารถทำให้เป็นสาเหตุตรงนี้ได้เนาะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะมีความเครียดในเรื่องของการสอบ ที่จะ เอ่อ บางคนก็จะมีสาเหตุในเรื่องของอีกวันนึงจะต้องเป็นเหมือนกับทำธุระที่สำคัญ เลยทำให้มีความวิตกกังวลนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วอาการจะดีขึ้นเองภายในไม่กี่วัน หรือในบางรายอาจจะต้องใช้ยานอนหลับช่วย แต่ตรงนี้ก็จะใช้ในระยะเวลาที่สั้นๆนะครับ พออาการดีขึ้นก็จะหยุดยา
ค่ะ
อย่าง อย่างที่สองนะครับ ต่อมาคือการนอนไม่หลับแบบระยะ อ่า ที่เป็นแบบต่อเนื่อง หมายถึงอาการนอนไม่หลับที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็น เป็นแบบต่อเนื่องแบบเป็นสัปดาห์ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหายหรือดีขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นผลจากความเครียดหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เครียดนั้นไม่ยังไม่คลี่คลาย พูดง่ายๆคือยัง ยังประสบปัญหาตรงนั้นอยู่
ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่าการตกงาน ปัญหาเศรษฐกิจเงินทองรวมถึงปัญหาครอบครัวนะครับ โดยทั่วไปถ้าปัญหาต่างๆตรงเนี้ยถ้าได้รับการคลี่คลายแล้วอ่ะ อาการนอนไม่หลับก็มักจะหายไป แล้วก็จะกลับมาสู่อาการปกตินะครับเนาะ อย่างไรก็ตามทางที่ดีนะครับ ผู้ที่มีอาการเหล่านี้ควรที่จะได้รับการปรึกษาจากแพทย์ว่ามีแนวทางอย่างไรที่จะช่วย ลดปัญหาการนอนไม่หลับตรงนี้ได้นะครับผม
ค่ะ
อันที่สามนะครับก็คืออาการนอนไม่หลับแบบเรื้อรัง คนกลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับอย่างต่อเนื่องเกือบทุกคืนติดต่อกันบางทีอาจจะเป็นระยะเวลาเป็นเดือนๆเลย หรือแม้กระทั่งบางคนอาจเป็นปีๆเลยก็มีสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
จะทำให้ สาเหตุที่ทำให้อาการเกิดขึ้นก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นนะครับไม่ตรงไม่ตรงไปตรงมาเพียงแค่ว่าความเครียดอย่างเดียวและตอนนี้ หลายครั้งก็จะพบว่าความเครียดที่เบาบางหรือหายไปหมดแล้วแต่อาการนอนไม่หลับก็ยังคงอยู่อยู่ บางคนอาจจิตใจจดจ่ออยู่ตลอดเวลาว่าคืนนี้จะนอนหลับหรือไม่ ถ้าไม่หลับพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะทำงานได้หรือไม่ทำให้เกิดความรู้สึกว่ากลัวการนอน ไม่กล้าที่จะนอนเลยทำให้แทนที่เวลาที่จะนอนเป็นเวลาที่ให้ความสุขกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่มีแต่ความทุกข์และทรมานนะครับตรงนี้
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วและยังพบได้อยู่เรื่อยๆว่าสาเหตุของร่างกายเนี่ยบางอย่างเป็นเป็นต้นเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับอย่างเรื้อรังได้อย่างเช่นบางคนก็จะอาจจะมีความผิดปกติทางเรื่องของการหายใจผิดปกติขณะหลับอย่างเช่นการกรนพวกนี้ก็จะเป็นสาเหตุเหมือนกันอย่างที่กล่าวไว้เนาะ กล้ามเนื้อขากระตุกเป็นพักๆระหว่างนอนตัวนี้ก็จะเป็นสาเหตุเหมือนกัน
ค่ะ
อาการปวดหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยโรคหัวใจหรือโรคปอดก็เป็นเป็นสาเหตุเหมือนกันนะครับตรงนี้
ค่ะ จะเห็นได้ว่า คนที่มีอาการนอนไม่หลับเนี่ย หรือหลับไม่เต็มอิ่ม เป็น มีผลกระทบต่อร่างกายทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันดีกว่าว่า
ครับผม
ถ้าถ้าเรานอนไม่หลับแล้วเราจะควรจะไปพบแพทย์อย่างไรดีนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ในเวลาที่เจอทางตัน หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด หนึ่งสามสองสาม ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มี พลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ทำอะไรอยู่จ๊ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่น่ะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณคฑาวุธ พันธชาติค่ะนักวิชาการสาธารณสุขนะคะจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของอาการนอนไม่หลับและก็โรคนอนไม่หลับนะคะช่วงแรกเนี่ยก็พูดคุยกันไปแล้วนะคะว่าคนเราเนี่ยต้องการ เวลาในการนอนเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วก็ผลเสียของการนอนไม่เพียงพอค่ะแล้วก็สาเหตุสาเหตุของโรคนอนไม่หลับนะคะช่วงนี้ก็จะมาพูดคุยกันอีกทีนึงว่า เอ่อ อาการ แบบไหนที่ควรจะไปพบแพทย์แล้ว
ครับผมอาการที่นอนอ่าอาการนอนไม่หลับนะครับที่อ่าสังเกตเห็นได้ชัดและควรที่จะไปพบแพทย์นี่ก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเรานอนอ่าไม่หลับมาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับหรือมากกว่านั้นโดยที่เราไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเรารู้สึกง่วงนอนหรืออ่อนเพลียจนไม่สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในตอนกลางวันได้ และบางทีอาจจะเผลอหลับ เนาะเผลอหลับในระหว่างวันในระหว่างวันและในระหว่างทำงานได้นะครับ อย่างที่สามว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นโรคบางอย่างแอบแฝงอยู่อย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นโรคทางซึมเศร้าหรือความวิตกกังวล โดยอาการเหล่านี้เราควรที่จะเข้ารีบรีบเข้าปรึกษาแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้ววิธีการรักษาอาการนอนไม่หลับล่ะคะ
อ่าการรักษาการนอนไม่หลับครับโดยปกติเนาะก็จะรักษาด้วยการแบบอ่าสามประเภทสามวิธีใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่าเราอ่าอย่างแรกก็คือเราจะต้องค้นหาสาเหตุก่อน แล้วก็จัดการกับสาเหตุที่เกิดขึ้นกับอาการนอนไม่หลับก่อนถ้าอาการเจ็บป่วยนะเป็นโรคทางกายหรือโรคทางจิตเวชเราก็ควรที่จะรักษาโรคเหล่านั้นให้ดีขึ้นอาจจะใช้ยาช่วยในการอ่าช่วยให้นอนหลับในช่วงต้นในช่วงแรกๆและอาจจะใช้ยาเป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับเมื่อ เมื่ออ่าความเจ็บป่วยทางร่างกายหรืออ่าอาการเจ็บป่วยทางจิตเวชดีขึ้นเนี่ยเราก็จะมีอาการนอนหลับที่ดีขึ้นเราก็จะสามารถหยุดยาตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองนะครับเอ่อปฏิบัติตนตามสุขลักษณะของการนอนที่ดีนะครับอย่างเช่นอ่าได้แก่อย่างเช่นการจัดห้องนอนให้เหมาะสมแก่การนอนเช่นบางทีอาจจะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป อ่าไม่มีเสียงอึทึกครึกโครมอ่าไฟอ่าไฟสว่างอาจจะไม่มีอ่าตัวไฟเปิดอาจจะไม่เปิดไฟนอนนะครับตรงนี้ควรมีบรรยากาศที่เงียบสงบหรืออาจจะมีเสียงเพลงเบาๆเป็นต้นก็สามารถทำได้นะครับเนาะ การ อ่า การใช้ห้องนอนเนี่ยสำหรับการ ควรใช้ห้องนอนสำหรับการนอนเท่านั้นนะครับ อ่า ไม่ใช่ใช้ห้องนอนทำกิจกรรมอย่างอื่น อย่างเช่น บางคนอาจจะใช้ในการ อ่า รับประทานอาหาร หรือการเล่นเกมนะครับเนาะ
ค่ะ
การดื่มนมอุ่นๆหนึ่งแก้ว หรือรับประทานกล้วยหนึ่งผล อาจจะช่วยให้หลับได้ดีขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้อันต่อมานะครับก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่กระตุ้นสมอง อย่างเช่นพวกชากาแฟ อ่า น้ำอัดลม พวกน้ำโค้ก เป๊ปซี่ พวกนี้ครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆในตอนบ่ายเนาะ อ่า ในตอนบ่ายหรือตอนเย็น หรือช่วงเวลาก่อนนอนนะครับ
ค่ะ
ควรหลีกเลี่ยง อ่า การดื่มสุรารวมถึง อ่า การดื่มเหล้าเบียร์นะครับ เอ่อ อย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับ เพราะสารเคมีที่ออกฤทธิ์ต่อสมองทำให้นอนไม่หลับเนี่ย หรือนอนหลับไม่สนิทในกรณีที่ดื่มต่อติดต่อกันนานๆเนี่ย เพราะว่าถึงแม้แอลกอฮอล์จะช่วยให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น แต่การใช้อย่างต่อเนื่องก็จะรบกวนการนอนหลับในที่สุดนะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น แต่ต้องหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหนักในตอนเย็นหรือก่อนนอนนะครับ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในตอนเช้าดีที่สุดเนาะตรงนี้ อ่า อย่างน้อยๆสัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ จะช่วยให้ อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น และหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืนนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือ อ่า หลีกเลี่ยงการดูภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์ หรือเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่ชวนให้เราตื่นเต้นในช่วงก่อนนอนนะครับ พยายามอย่าดื่มน้ำให้มากๆนะครับ อ่า เพราะว่ากลางคืนเราจะได้ไม่ต้องลุกไปปัสสาวะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อันสุดท้ายนะครับ ก็คือคนที่โกรธหรือหงุดหงิดเพราะตัวเองนอนไม่หลับนั้นน่ะ ไม่ควรที่จะข่มตา อ่า ให้หลับนะครับตรงนี้ แต่ควรที่จะลุกมาเปิดไฟหรือออกจากห้องหาอะไรทำ อ่า อย่างเช่นอ่านหนังสือ ไม่ แต่ว่าไม่ควรทำอะไรที่ทำให้ตาสว่างนะครับ แต่ว่าพอ พอเราลองทำ ลองทำกิจกรรมดูแล้ว ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกง่วงนอนเนี่ย ก็ควรที่จะ อ่า เริ่มกลับมาที่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้
ค่ะ
อ่า การดูแลรักษาอันสุดท้ายนะครับ ก็คือการใช้ยาช่วยในการนอนหลับเนาะ ก็ควรรับประทานเป็นระยะเวลาที่สั้นๆ ไม่ควรใช้ยา อ่า อย่างต่อเนื่อง นานเกิน สองถึงหก สัปดาห์นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เราติดยาหรือต้องพึ่งยาตรงนั้นตลอดไปได้นะครับ
ค่ะ
อ่า ยาช่วยที่ช่วยให้เรานอนหลับได้เนี่ย จะช่วยให้ผู้ป่วยหรือคน อ่า อย่างหรือเราเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับเนี่ย เป็นแบบครั้งคราวนะครับ หรือเพิ่งมีอาการไม่นาน อย่างเช่น เป็นได้ไม่เกิน สองถึงสี่ สัปดาห์ อ่า สามารถทำให้นอนหลับได้ดี และช่วยให้อาการต่างๆดีขึ้นเร็วนะครับ และสามารถ และตรงเนี้ยสามารถหยุดใช้ยานอนหลับได้ เอ่อ ข้อควรระวังก็คือไม่ควรใช้ยานอนหลับต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ เพราะจะทำให้เกิดอาการดื้อยาแล้วก็ติดยาตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับ การทานอาหารก็สำคัญนะครับ ต่อการนอนพักผ่อนของเรานะครับ ดังนั้น เราควรดูแลเรื่องการรับประทานอาหารเพื่อลดปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะครับ
ค่ะ อาหารมีส่วนในการ นอนหลับของเราด้วยเหรอคะ
ครับผมอาหารนะมีผลต่อการพักผ่อนหรือการนอนหลับของเราด้วยนะครับอาหารบางอย่างเนี่ยทำให้มีผลต่อการนอนอย่างเช่นว่าอาหารที่มีสารพวกไทรามีนเนี่ยจะไปยับยั้งสารเคมีในสมองบางตัวเนาะทำให้มีอาการนอนไม่หลับเนาะ พบมากในอาหารที่เป็นอาหารประเภทพวกหมักพวกลมควันอย่างเช่นพวกเบคอนแฮมไส้กรอกชีสพวกเนื้อสัตว์ที่ผ่านกรรมวิธีการยืดอายุนะครับ
ค่ะ
ส่วนอาหารที่ช่วย ให้เราหลับได้ดีขึ้นหรือหลับได้สบายขึ้นนะครับก็จะมีอย่างเช่นว่าพวกเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอนเนาะอย่างเช่นพวกมอสกัดหรือไม่พวกโอวัลตินหรือไมโลนะครับตรงนี้แต่ไม่ต้องหวานมากนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเครื่องดื่มสมุนไพรต่างๆอย่างเช่นพวกน้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยนะครับ ยกเว้นเนาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องการปัสสาวะในรอบดึกเนาะตรงนี้อาจจะยกเว้นหน่อย
ค่ะ
อันที่สามก็คือนมชนิดหวานนะครับตรงนี้จะสามารถทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นเพราะว่าน้ำตาลจะช่วยให้เราทำให้เราผ่อนคลายขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันที่สี่นะครับอาหารจำพวกแป้งนะครับมีฤทธิ์คล้ายๆกับยาระงับความวิตกกังวลอยู่แล้วและมีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยในการผ่อนคลายและการทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันที่ห้านะครับก็คืออาหารประเภทเมนูปลาเนาะ ถ้าร่างกายของเรามีภาวะความเครียดสูงทำให้นอนหลับยากดังนั้นการที่เราเลือกที่จะทานอาหารประเภทเมนูปลาเนี่ยซึ่งอุดมไปด้วยโอเมก้าสามแล้วก็มีน้ำมันปลาแมกนีเซียมเนี่ยซึ่งสารอาหารประเภทเนี่ยจะ ต้านต่อต้านความเครียดได้นะครับเนาะ
ค่ะ
อันที่ห้านะครับก็อย่างเช่นอาหารประเภทพวกเครื่องดื่มที่น้ำผึ้งเนาะ ยาน้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นยาคลายเครียดชนิดอ่อนๆจากธรรมชาติโดยปกติเนี่ยก็จะใช้การผสมผสมชงกับน้ำผึ้งเล็กน้อยกับน้ำอุ่นทานกับชากับพวกน้ำ
ค่ะ
น้ำสมุนไพรก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันที่หกนะครับบางทีอาจจะต้องลดเรื่องการทานทานเกลือหรือโซเดียมให้ลดลงนะครับเพราะว่าเกลือหรือโซเดียมเนี่ยจะทำให้ความดันโลหิตของเราสูง ส่งผลให้ร่างกายและสับประสายนอนหลับยากขึ้นดังนั้นควรหลีกเลี่ยงในการรับประทานอาหารที่ มีโซเดียมสูงขึ้นที่มีโซเดียมสูงครับอย่างเช่นพวกผลไม้ดองปลาเค็มกุ้งแห้งนะครับ อันที่เจ็ดนะครับผลไม้ที่ช่วยในการหลับได้ดีอันนึงก็คือพวกกล้วยอินทผลัมลูกพลับซึ่งตรงเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกสบายอารมณ์ดีนอนหลับได้ตลอดคืนนะครับ
ค่ะ
อันที่แปดนะครับควรเพิ่มวิตามินเรื่องพวกวิตามิน บี เนาะ ควรเน้นในเรื่องวิตามิน บี หก บี สิบสอง เพราะตรงนี้จะช่วยลดอาการนอนไม่หลับได้นะครับ
ค่ะ
อันที่เก้านี่เครื่องดื่มและน้ำนะครับควรดื่มน้ำวันละวันละ หกถึงแปด แก้วแต่ว่าอย่าดื่มก่อนเข้านอนมากๆนะครับเพราะอาจจะทำให้เราลุกมาเข้าห้องน้ำในตอนดึกได้ นอกจากนี้นะครับแนะนำในเรื่องของการทานโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยเนาะหลังมื้อเย็นนะครับเพราะโยเกิร์ตเนี่ยจะช่วยให้เราเอ่อในเรื่องจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดีเวลากินก็ไม่สำคัญแพ้กันอย่าไปกินอาหารเย็นอ่าเวลาอย่าไปกินอาหารค่ำอ่ะเย็นเกินไปเพราะว่าควรกินอ่าเพราะว่าจะทำให้ร่างกายเรามีการเผาผลาญในช่วงนั้นเนาะควรทานอาหารค่ำอย่างน้อยๆสามชั่วโมงก่อนเราจะเข้านอนและไม่ควรดื่มเครื่องดื่มประเภทเอ่อชูกำลังก่อนเข้านอนนะครับตรงนี้จะช่วยในการอ่า ลดปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับได้ครับผม
นี่ก็เป็นเกี่ยวกับอาหารที่ทำให้ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วมีวิธีแก้ไขสำหรับคนที่นอนไม่หลับแล้วก็ยังไม่อยากมาปรึกษาแพทย์ไหมคะ
ก็มีนะครับก็วันนี้ก็จะฝากไปเก้าวิธีเนาะเป็นเก้าวิธีอ่าต้านโรคนอนไม่หลับนะครับโดยคร่าวๆก็คือ อ่าเมื่อร่างกายเราอ่อนเพลียเนื่องจากการนอนไม่หลับตอนกลางคืนและตื่นขึ้นด้วยอาการอิดโรยในตอนเช้าเนี่ยวิธีง่ายๆต่อไปนี้นะก็จะช่วยเราได้นะครับอย่างเช่นว่าการงดดื่มเครื่องดื่มกาแฟหลังจากเที่ยงวันไปเนาะตรงนี้ก็จะสามารถช่วยได้การอาบน้ำก่อนนอนการอาบน้ำก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจิตใจเราผ่อนคลายด้วยก็ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การจัดภูมิทัศน์หรือจัดห้องที่ทำให้น่านอนเนาะบางทีเราอาจจะจัดภูมิทัศน์อย่างเช่นว่าทำให้ห้องห้องเราดูน่านอนดูน่าอยู่แล้วก็สิ่งแวดล้อมในห้องนอนอย่างเช่นพวกเสียงพวกแสงตรงนี้ก็สำคัญด้วยนะครับ
ค่ะ
สมุนไพรบางอย่างก็พึ่งได้นะครับถ้าเราทานมากๆก็ถ้าเราทานมากๆก็จะสามารถช่วยให้เราในเรื่องของ การนอนหลับได้อย่างเช่นพวกพุทราจีนพวกโสมถั่งเช่าดอกไม้จีนพวกนี้สามารถช่วยได้นะครับ
ค่ะ
การยืดเส้นยืดสายก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับคนที่เคลื่อนไหวในร่างกายในขณะทำงานระหว่างวันเนี่ยจะมีปัญหาใน เรื่องการนอนน้อยกว่าคนปกติหรือคนที่นั่งทำงานอยู่กับโต๊ะดังนั้นควรออกกำลังกายอย่างน้อยๆวันละสิบห้านาทีเนาะตรงนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อันต่อมาที่หกนะครับรับประทานอาหารอย่างถูกต้องถูกสุขลักษณะถูกสุขลักษณะเนาะ การเข้านอนในขณะท้องหิวหรือท้องอิ่มเกินไปก็อาจจะรบกวนการนอนของเราได้เนาะ
ค่ะ
อันที่เจ็ดคือการเอนตัวนอนและทำจิตใจให้ผ่อนคลายตรงนี้พยายามเปิดเพลงเบาๆฟังเพลงสบายๆในขณะนอนก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน อันที่แปดก็ลุกขึ้นมาเดินหากตื่นขึ้นกลางคืนนะครับบางทีถ้าเราตื่นกลางคืนแล้วก็อย่าไปข่มตาหลับเพราะว่าถ้ามันหลับไม่ได้จริงแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินหรือทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็พอเราง่วงค่อยกลับไปนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
อันสุดท้ายคือการดื่มนมควรดื่มนมก่อนนอนเพราะว่าจะมีกรดอะมิโนชนิดนึงที่ช่วยให้เรานอนหลับสบายและตรงนี้จะมีแคลเซียมสูงช่วยให้เราผ่อนคลายระบบประสาทได้ด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะในการแก้โรคนอนไม่หลับฉบับทำด้วยตัวเองนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับการแก้ไขอาการนอนไม่หลับและก็โรคนอนไม่หลับนะคะ วันนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ คุณคฑาวุธพันธชาติค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี